มาดูเรื่องของแนวทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกันค่ะ โดยทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือ ป.ป.ช. นะคะ ได้ร่างยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันและปราบปรามปัญหาการทุจริตแห่งชาติฉบับที่ สอง ค่ะ ซึ่งก็จะถูกนำมาใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ โดยมีเป้าหมายสำคัญค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบการทุจริตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามเรื่องนี้ใน AEC กับเกษมสันต์ค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ตอนที่แล้วผมเล่าให้ฟังถึงปัญหาในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ปราบโกงของ ป.ป.ช. ฉบับที่หนึ่ง วันนี้จะมาเล่าต่อนะครับว่าในยุทธศาสตร์ฉบับที่สอง ป.ป.ช. นั้นมีอะไรใหม่ๆบ้าง ตอนนี้ ป.ป.ช. กำลังร่างยุทธศาสตร์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฉบับที่สอง ที่จะใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในยุทธศาสตร์ฉบับนี้ ป.ป.ช. เขามี ห้า ยุทธศาสตร์ที่จะเอามาปราบคนโกงครับ คือ หนึ่ง สนับสนุนให้มีการสร้างเสริมค่านิยมสุจริตและมีระเบียบวินัย สอง พัฒนากลไกและรูปแบบในการป้องกันตรวจสอบทรัพย์สินและปราบปรามทุจริต สาม พัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานร่วมมือกับเครือข่ายภาคีทุกภาคส่วน สี่ พัฒนาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี ห้า เสริมสร้างประสิทธิภาพด้านการประชาสัมพันธ์ การเขียนยุทธศาสตร์ฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการจัดรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนด้วย ป.ป.ช. ตั้งใจที่จะขับเคลื่อนเข้าไปในหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงาน ให้มีการปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับกฎหมายอย่างเข้มงวด ถ้าหน่วยงานไหนทำไม่ได้ตามมาตรฐาน ก็จะประกาศให้สาธารณชนรับรู้ นอกจากนี้ ป.ป.ช. ยังได้ลงนามความร่วมมือกับภาคีต่างๆอีกหลายหน่วยงาน เช่นสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อปรับปรุงหลักสูตรปรับทัศนคติปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สร้างรากฐานทางสังคมเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ หล่อหลอมคนไทยให้มีค่านิยม เห็นสิ่งที่ขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคล กับผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าขัดกันเมื่อไหร่ก็ผิดจริยธรรม และทำให้เห็นค่านิยมผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นรากเหง้าของการทุจริต
จุดใหญ่ที่จะต้องทำความเข้าใจคือคำว่าทุจริต ยังมีความเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ตรงกันเพราะอะไรเพราะว่าสังคมของเราเนี่ยยังคุ้นเคยกับการให้การรับ
ครับ
ทำให้เราเคยชินกับระบบอุปถัมภ์ ซึ่งทำให้ให้มันไป เปลี่ยนทัศนคติของประชาชนที่ที่ว่า จะทำอะไรเนี่ยต้องไม่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อส่วนตัว
วันนี้ยุทธศาสตร์ปราบโกงของ ป.ป.ช. ฉบับที่สองใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราต้องมาคอยดูกันครับว่ายุทธศาสตร์ฉบับที่สอง ป.ป.ช. นั้นจะได้ผลหรือไม่อย่างไรในการปราบโกงของเมืองไทย สวัสดีครับ
ข่าวดี วันนี้หลังคาบ้านอาคารหรือโรงงานของคุณ สามารถผลิตไฟฟ้าขายได้แล้ว คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา หรือ Solar พี วี Rooftop เปิดรับคำขอขายไฟฟ้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ที่ทำการการไฟฟ้านครหลวง สิบแปด เขต และที่ทำการเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สิบสอง เขตทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี อาร์ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และโทร หนึ่งสองศูนย์สี่